บเอสถึงขั้นเชิญเอง
ตั้งแต่สมัยแกอายุเท่าไหร่วะ ฮะ
ยี่สิบหก
สามสามสองมั้ง
เป็นอะ
ไม่จะไป
ตีเกาะแดง มันเอลสูเลยเฮียมีเกาะขาวยิงไม่เข้า
มวย
มวยไทย
Yes dude
ไม่ใช่ไทย มวย มวยไซเบอร์พัง
ไซเบอร์จัง
มวยพังพังแล้วเว้ย
พังเร็วใช่มันพังเร็ว
พังแล้วพังแล้วเว้ย
ไซเบอร์ขยะ
หายดาบสูญแล้วเว้ย
เออ
มันมันหายมันหายไปแล้วในการโปรโมทมันหายไปเลย
เออมันเป็น เฮ้ยมันมาน้อยแต่กูว่าตัวที่หางสัดส่วนมากกว่าคือไอ้นี้ไอ้เชมูลาดจีนน่ะ <coughs> มาครั้งเดียวมันก็หายไปตลอดกาลเลย
ได้ เออ
ใช่สาบสูญ
เอ้ยสะบัดสะบัดใส่กู คีคีบช้ากว่าเฉยๆนะไอ้สัตว์
อ๋อสวยจัด
เก็บปืน
เฮ้ย ไอ้ปืด ระวังในปืด
เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย
เฮ้ยได้ไหมได้ไหมไม่ได้ได้ได้
เล่นมาเลยเบส
ช่วยด้วย
สวย ตัวทีตะกี้กูหมกมุ่นกับยานอยู่
อ่ะ เออช่วยด้วย มึงเอากูในป้อมเลย
ไปละไปละ
ไม่ได้
นี่นะ เวตากูเนี่ย
เข้าแล้วด้วย เฮ้ย เฮ้ย อันตีไปแล้วแต่ระวังเยอะมาก
เฮ้ย
แล้วไปเลย
ชิบหายละ
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่ดึงเหรอไม่ดึงโอเคไม่ดึงไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยโอ้ย
ดึง
ทอนมาเม็ดฟ้าทอนเม็ดฟ้ามา
โอ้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 
โอ้ย
โอ้ยเหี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 ้ย
เลจะช้าไปหมดเลยว่ะ
ไปเกิดหันหลังด้วยไอ้เหี้ยแม่งไปเกิดหันหลัง กูเลยโดนดูดเลย
ไหนนี่ทำไมอ่ะ
กำลังวิ่งไป
เอาเปลนมากไหมวะ ลาก่อนป้อมมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่
อือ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  เฮ้ย เอาไปเฮียเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยสัตว์นี่ มาระยำน่าสมเพช น่าสมเพชอีหลี
ไปดีกว่า โหแต่ก็สมไปเรื่อยๆดิ
อุ้ยติดตูด ไม่ติดตูดติดตูดไม่
รอดรอด
ติดแล้วไม่ติดแล้ว
กูบอกโยมเมื่อกี้รับฝากรับหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเล่นมึงเหรอย่านไอ้กลุก นี่แค่เด็กอะว่ากูเกิดมาก่อนมึง
เฮ้ย เหี้ย
กูเริ่มเกิดแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมันเริ่มจะเอากูไม่อยู่อ่ะ
เป็นชายมีหนวด
ได้แต่แจกเปรี้ยว
เป็นหนึ่งชายมีหนวดมีเครา
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแกเราไม่เอา
แต่มันเอามากเลย แล้วไม่พูดบางเลย
เล่นอะไรอะไรบ้าง
เวท
ฮะฮะอะไรนะ
ไอ้แก๊กเวทได้ยินไหมได้ยินถูกไหม
ไม่ เอ้ย
ไอ้เหี้ยกด
เฮ้ยเฮ้ย
ขาดอยู่แค่สติ ขาดอยู่แค่สแต็กเดียวไอ้แต่เด้
โอ้มึงฟิกเอวโอ้ยเยอะ มีหน้ายีหน้าเฮียอะไรมาหมดเลย
หน้าเต็มไปหมดเลยอาวี
เอ้ยลิเลียน่าเฮีย ปาชูน่า
เฮ้ยไม่มี
เอาเหรอยาวเหรอ
ไหวไหมใช่ไหวไหม
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ได้อยู่
อ๋อ แต่ยานได้แดกป้อมกูละ
เฮ้ยปิงเฮ้ยปิงเอาอีกแล้วเหรอ
รวม หาไปทุกเกมเลยมึง ไม่เย็ด
ไม่ใช่ฟูลเลนก็ปิงได้
มันจะเป็นกับตัวเฮียแบบเออเขาเรียกแล้วกู
ตีมีเมื่อวานยังเป็นเลยโคตรเชงอ่ะ จ้าบ้าเลยพี่
เกิด เกิดแล้วก็ต้องปิงนะเก่งมากตัดบทมึงก่อนเลย
ก็รู้สมดุลแห่งพลัง ความสมดุลอะไรกัน สมดุลที่ไม่ไม่สมดุลที่อะไรเลย
อะไรเช็คใช่ป่ะแก๊กไม่มีเช็คแล้วมันไม่มี
ไม่มีไม่มี
<laughs> มันไม่มีมันไม่มี
ยาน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 
กูยังไม่ได้กดแช่แล้วนะ
ไม่มี
หาราสไม่เจอ วันนี้มาแบบคมๆไอ้เฮียนี่ก็
เอ๊ะ เอ๊ะ
จะมากระตุกจิตกูอย่างเดียวเลย เกินไปเกินไป
ตกจีกระชากตูดไอ้เหี้ย
จะมาสอนธรรมะเออ เออสอนธรรมะ
เอ้า
<laughs>
เหี้ยไถออกไถออกตีหมดเลยเหมาคนเดียวไม่แบ่งเหรอ
อะไร
เหมาเหมาเหมา
ไม่แบ่ง ไม่แบ่งไม่แบ่งไอ้ไม่แบ่ง
ไม่คิดจะแบ่งเลยมิโดละ แบ่งกอดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลิเลียนะ ลิเลียยายา
อย่าอย่าทำผม กูแห่คนชราที่ผ่านทางมา
อ้าวยอมรับว่าเก๋เลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ ยังดีที่ได้สัตว์
ตายวะ
เฮ้ย
เกือบตายเลยไอ้เหี้ย
กูถ่ายไปหาแก๊กรั่วเมื่อกี้มันเลยตายอ่ะ
มา ไอ้พวกกรุ๊ก
ไอ้กรวก
ที่มึงเหม็น
นี่เป็น
เฮ้ย ดูดเสียงออกเลยเฮีย
ไอ้กรุ๊ก
ทำอันที่เบอร์
เปล่าเปล่า มันติดไปคำพูดไปแล้วดูดเสียงออกเฮ้ยเฮียยา
โอ้ย ครับโอ้ยเหี้ย
ครึ่งหลอดเลยอะ
เปล่าเดินนูเดิน
ไม่มี ตรงนี้ไม่มีใคร
ไม่
โอเบสกูจะรอให้มันเดินมาสักหน่อย
ทำอะไรเวท
อย่างน้อยมันก็ใช้พริกไปแล้วอ๋อ
รำคาญลิเลียยี่ผาย
อยู่กูไม่ได้ใช้ฟิกหรอกเว้ย
เอาทัดหลอนอีกแล้วเอาเอาเอา
เอาไม่ไหวแล้ว
โอ้เป็นอะไรเนี่ยแม่งเป็นอะไร เป็นอะไรนักหนาเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย
อยากดักต้องใจเย็นรั่ว
ไหวไหมเวท
ไอ้เนี่ยแม่ย้อยแม่งพลิกไปทางโน้นนี่หว่าไอ้สัตว์คุย
ลิเลียขายากเวท ขายากเหลือเกิน ตัวอะไรไม่รู้ขายากเหลือเกิน โอ้แย่ละตายห่าหมดเลย
นี่แหละ
รีบตายกันจังวะ
เหลือแค่มึงคนเดียว
ดับเบิลนะหัก
เช็คเช็คเช็คว่ะ
ไม่มี ไม่มี
รู้นะมันดักที่ตัด
กัดป้อมลูก อ้าวพลาด
สวย <laughs> เกือบเกือบ
เฮ้ย หนีหนีหนี เกือบเร็วดีนะไม่ไปกูไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย ไม่ หนีไม่ดีดี ไม่ดีดี
เฮ้ยระวังเวท
มึงเหี้ยดิ
เฮ้ย
อย่า
นานาเมนานี่
คุยอะไรวะ มาดิมาดิมาดิชิคกี้ดูส ชิคกี้ดูส
แหวนหมากไหมวะ
ป้อมแม่งไอ้สัส ป้อมมึงแตกได้นะ
เอาเฮ้ย เอาฟรี ฟรีคิว
ยืนฟรีเลยวียืนฟรี
ชิคกี้ดูส
กำลังด่าใครอยู่ปะวะ
อาจจะใช่นะ
ด่าเบส
ได้
เล่นโยนกันหาเนี่ย
ใช่แต่มึง
ทำไปทำ อะไรทำทำ
ดูแก๊กกูดีกว่าเทศะเฮ้ยอืม
คม
เอาเอาผักออก เรียบร้อย เรียบร้อยหากอไอ้เก๊กไม่พอใจเลยเห็นไหมเขาไม่พอใจ มึงไม่พอใจ
เขาไม่พอใจ
เขาจ้องจะด่ามึง
เออ
เขาไม่พอใจ
โยนไปหนึ่งช็อต
เขาไม่พอใจ เฮ้ยทั้งเก๊กทั้งแวนอะไรเงี้ย
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
เอาเหี้ยมันกดเองอะเอาเหี้ยไอ้เหี้ยเครื่องกู
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
โอ้ยแม่งทัดแม่งหลอนว่ะ
ปัจจุบันกูยังไม่ได้กดแชร์เลยเฮ้ยเอ้ย
พูดไปไหมอ่ะ ขอโทษได้ไหม
เฮ้ยเอารอด เหลี่ยมซิก เหลี่ยมซิก เฮ้ยรู้มากจังวะไม่ได้ไม่ได้แชร์ด้วย
จริงอะ
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
หยาน
เกินไปเกินไป กูจะถ่ายไป หายใจไม่ออกก็ทันจิโร่ไม่ เฮ้ยตายเกิด เพิ่งขึ้นเมื่อกี้เลย
คนจะเตะแล้ว
ไม่ไม่ต้องเกิด เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นนี่นี่ นั่นนั่นอ่ะ
โอ้ยเขาตีแรงเขาตีแรงพระเจ้า
รอบ้านเลย ตุ่มตุ่ม
ทัดแม่งหลอนเกินมันมากูเล่นเกมไม่ได้ ที่แม่งเดินเองอะโคตรเหี้ยเลย
เป็นเกมไหมถ้ามึงทัดหลอนกันนะขนาดเนี้ย
มันโทรามก็เป็นเบสโทรามก็เป็นเป็นหมดเลย
โอเคเป็นที่เครื่องมึงนั่นแหละ
เป็นที่เครื่องไง เหี้ยนี้มันแบบมีปุ่มแอนะล็อกมันพาหลอนหมดละ
ยึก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 
โคตรกาก
คิดว่าเอาวียังไหวไหม
มันก็ไหวแหละเออ
คิดว่ายังไหว ไหวใช่ไหมโอเค
มันไหวอะไรเฮียกู